สารวัตรจราจรท่านสวป แล้วก็เพื่อนข้าราชการแล้วก็เพื่อนเอาที่ผมผ่านมาที่จังหวัดก็เริ่มคนหนาแน่นแล้ว ประมาณสายตาแล้วม่วงหรือไม่เป็นของอำเภอเมืองกาญจนบุรีวันนี้ผมเห็นกำลังแล้วมี
มานะครับโดยจะมีการบันทึกเทป
จรก็ต้องอยู่ตรงนั้นก็คือว่าพี่น้องประชาชนที่เสร็จจากพิธีแล้วตอนออกมาตรงนี้ก็จะชุลมุนวุ่นวายเหมือนผึ้งแตกรังตรงนั้นเนี่ย ก็เราก็ต้องเป็นหน้าที่เป็นห่วงก็คือว่าการจราจร ขบวนนี้จะต้องสะดวก พี่น้องประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนก็ได้รับความเดือดร้อนน้อยที่สุดและตัวนี้สำคัญเพราะว่าถ้าเป็นกระบวนจริง
กันนะครับอย่าไปใช้นิ้วชี้นะชี้นิ้วนี้ไม่เอานะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างอย่างเงี้ยเขารู้ว่าเราอย่างเงี้ย เวลารูปภาพถ่ายออกมาแล้วเขาจะมองว่าอ๋อโอเคตำรวจเนี่ยต้องการให้คนนี้หยุดไม่ใช่ต้องการว่าทุบตัวที่ไม่มีมารยาท
และไม่มีเงินเกิดขึ้น แต่ที่ว่าคงไม่มีอะไรมากเพราะว่าหนึ่ง
ไม่ว่าจะเป็นรถที่จะเข้ามาขี่จักรยานและไม่ว่าจะเป็นรถที่จะต้องรีบกลับ เพราะฉะนั้นวัน
ครับสำหรับการเตรียมความพร้อมในเรื่องการจราจรนะครับการ Bike for Mom ในวันนี้นะครับ เราได้มีการเตรียมความพร้อมมาเป็นเวลานานพอสมควรครับโดยที่มีการซ้อมจริงนะครับแล้วก็นำปัญหาต่างๆกัน ในวันที่ซ้อม มาแก้ไขในวันนี้ครับโดย พิธีจริงๆเนี่ยเริ่มประมาณ 15 นาฬิกาแต่เราเชื่อว่าพี่น้องประชาชนน่าทยอยเข้าตั้งแต่บ่ายโมงจนกระทั่งบ่าย 2เนี่ยเราพี่น้องประชาชนน่าจะทยอยเข้ามานะครับในส่วนของเส้นทางการจราจรตอนนี้เราก็ ตั้งแต่ 15 นาฬิกาเป็นต้นไปเนี่ยเราจะมีการปิดการจราจร บนถนนแสงชูโตมุ่งหน้าออกจากศาลากลางครับไปถึงแยกท่าล้อ ครับ เมื่อถึงแยกท่าล้อแล้วเนี่ย ถนนเส้นบายพาสเนี่ยเรามีการปิดการจราจรทั้งสองด้านนะครับไม่ให้รถ เคลื่อนตัวได้ทั้งสองด้านเลยเพราะเป็นเส้นทางจราจรที่ ใช้ในการปั่นจราจรซึ่งเราได้มีการประชาสัมพันธ์ล่วงหน้าไปแล้วหลายวันแล้วนะครับเชื่อว่าพี่น้องประชาชนคงจะทราบดีนะครับเพราะวันนี้มีการทำพิธีนี้กันทั่วประเทศ ครับเรามีเจ้าที่ตำรวจจราจร ตำรวจสายตรวจของเราและมีพี่น้องอปพรลงมา ไม่ต่ำกว่าประมาณสัก300 คนครับวันนี้ที่มาช่วยกันในการ พิธี Bike for Mom วันนี้นะครับ